สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง I kon E-Saan วันนี้ข่อยคนอีสานมาอยู่จังหวัดนครปฐม นครปฐมก็คือจังหวัดหนึ่งของภาคกลาง ก็เป็นจังหวัดที่เป็นปริมณฑล เดี๋ยวนะ ผมนึกก่อน อำเภอนครชัยศรีนะ จะติดกับเขตตลิ่งชันของกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวผมนับก่อน ปริมณฑลมีสมุทรปราการ สมุทรสาคร นนทบุรี อยุธยา นครปฐม สี่หรือห้าจังหวัด ผมก็จำไม่ได้แล้ว อันนี้คือถนนเข้าหน่วยงานราชการของประเทศไทยนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่าศูนย์ราชการจังหวัดนครปฐม ก็เป็นถนนขนาดสองข้างทางก็น่าจะประมาณ 8 เลน มีทางขนาน ใครที่ชอบถนนชอบดูถนนนะครับ ก็เอามาฝากกัน ตอนนี้เป็นเวลาเลิกงาน จริงๆ เวลาเลิกงานของประเทศไทยคือ 16 นาฬิกา 30 นาที แต่วันนี้ผมทำงานจนถึง 17 นาฬิกาหรือ 5 โมงเย็นนะครับ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เหนื่อย เหนื่อยกับการพูด ก็จบไปด้วยดีครับ เป็นเรื่องมนุษยธรรมนะ โจทก์ก็ได้ที่ดินโดยสมบูรณ์แบบ จำเลยก็ได้มีที่อยู่จนตายนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของผมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ